ได้ปลาขะแยงมาจากตลาดค่ะ ก็มาล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมาหมักก่อนค่ะ โรยเกลือลงไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผงปรุงรสหมูจ้า โรยไปเลยให้หอม แล้วก็เหยาะซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ขยำเบาๆค่ะ ขยำให้เครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้าในเนื้อปลา ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราก็ไปทอดได้เลย ก่อนทอดน่ะ จะโรยแป้งทอดกรอบเด้อค่ะ โรยใส่ในโตปลาเลย โรยให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิคลุกเคล้าแป้งทอดกรอบให้เข้ากับตัวปลาค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ บัดนั้นก็ไปทอดกันเลย นี่ค่ะ ทอดประมาณไฟกลางเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิไหม้ อย่าไฟแรงหลาย ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้เลยจ้ะ กรอบๆเลย บัดนี้ก็ตักขึ้นแล้วแล้วนี่ค่ะ โอ้ย เหลืองอุ่ยหุยเลยจ้ะ โอ้ย เบิ่งมาฟังเสียงค่ะ กรอบๆเลย ก็มื้อนี้ก็สิได้กินข้าวกับนี่ค่ะ ปลาน้อยทอด ไข่ชะอมกับน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีผักกับแกล้ม อันดอกกระเจียวเนาะค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน